ngầu nhảy nhảy hoa nhảy là mến gìn vất thang này camen chip như này buộc nó sẽ là thẳng mà xếp thì nào đây, luôn điện lội thì kì. chắc cho na, pheo ai vậy phe? này. วานในแมงคืออ่ไ <ป S 1> อไหนนะมันตั้งไม่เสพสบายดีตอน,นเสอบพ่อแม่พี่นอ้องยินดีตอนรับเขา่าจู่สองบอกไปก็จะพากินมื้อนี้เฮาบ่ได้ขึ้นผู้คนพาพี่น้องเลยมาจอบสวนมันเพราะว่าเฮาใส่กับรักไว้ว่าน,นี่แล้เห็นหนูมันเข่ากินสวนมันเฮาก็เลยม,มาหลองกําจัดมันเบิง่งเพราะว่ามันมาทําลายพืชเรปลูกเฮาก็คือว่ามันกินหัวมันต้นเฮาหลายบอนนี่แหละ เมื่อก้กอนๆผูน่าใส่บ่วงแล้วมันบวดถือพี่น้องเอง้ยนู้ต้องขาวแหละลองเอากลับมาใส่เหาใส่เงบาบักกระบก,บกยู้สวนมันไปใส่เงาบักกระบกบอ้โหว่าจะกินหรือเปล่าเอาลองมาหยามมาลองกันพี่น้องเอง้ยส่วงนี้ก็บาไปเลยลงกีบพี่น้องประมาณมสิบมือสิบเอ็ดมือเลยพอไวายังข้าวเหยียบข้างอ่ะิดว่าวางๆมาแรงอังสี่ขึ้นนอนปลานอนผู้แต่ว่าส่วงนี้เขายัางข้าวอยู่จะเฝ้าลืมกันเดอ้อพี่น้องเอง้ยส่วงนี้ก็สีทายเลื่อยๆไปก่อน มีเวลา,านแนวไหนกับจิตไทยไปสสยถ้า,ไป,าไปหลุ่นเบื้องกลับนุ่กันถี่นเราเราจะเป็นอะไรส่วนตัวนี้มันห่อวัฒน์กลนี่เราเลยปลูกครับในประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนั่แหละอีกคิดว่าเบิร์เดือนนี่นึกว่าเดือนสองเดือนกุมภาพันธ์นี่ห้าสิกลมันเริมใหญ่เลนยนะแนวพันกะอีเรืองหน่อยพี่เนาะเรืองอีเรืองหน่อยแปดแปดมาห้อกับโอโหัาได้เพราะว่าบวกเกง่งเรื่องการ,กรเกษตรส่วนต้นทีาปลูกมาอยู่ส่วนนั้นฮะก็เลย ประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายนี่แหละมันปร่งยอดเลยไปไปเบิ่งกรับรนูกันถ้าใส่ก็ใส่เดียบตามแคมผัวนี่แหละโมวันสิเป็นเนี่ยเลยมังเท้าเพราะในเมื่อปีองพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่มันกินพี่น้องเงาใหญ่หัวใหญ่เลยมันกินวัดทางนัในกระเมีนผูกแตกบัดจีบทางผูกโอ้เดือบร้อยด้วยพี่น้องเอ้ยนี่นู้ผูกพี่น้องเอ้ย อยู่ในพ no ู้น่าใส่ลักฐางมันโอ้ตัวใหญ่เต๋อมันนี่เลยอ้าถือว่าหลเรื่องพี่น้องเลยยามาสามทีหลังเห็นตัวหนึ่งกระยามันเอ่ะมันมันทาเบิ่งผลสุ่มนั่นอีกเพราะว่ามีสองหลังสามหลังเลียนไปนี่แล้วก็สนเบื้องนั้นแต่บุ๋นเชียรแนวใดอ้าวเต้มแหลกแหกมันใส่โมโมอกันโอ้นี่น right? ี่กระทางมันอยู่แต่ลมันโมมาถือพี่น้องเลยทางงามขนาดเป็นตเติร์ดอยู่ หย่ามันมันไก่กันผัวนาใส่นี่เบิ้งนี่โอ้มันจอพี่น้องใหม่ๆเลยนี่เน๊ะเอาอะไรพี่น้องเลยข้าวออกหลากอยู่คนนี้นี่มันมาจอใหม่ๆเลยเมื่อคืนนี่นี่ทุไปก่อนคันมองได้หนูหลายนี่โอ้ยมันเท้าปวดเรื่องเนาะพี่น้อยดิยมาเบิ้งนี่เท้ากัด มากำจัดมันเนี่ยนี่แหละแบบวิธีพื้นบ้านอันนี้นี่นู้ทองขาวชมนพ่อชัชยบวงหมดถือพี่น้องเลยไปใส่กับนี่แน,น่นอนนะใส่กับนี่อ่ะตอนที่สองถือว่ามันอยู่ไปดูนล้างต่อไปอีกช่วงนี่ถือว่าอากาศยังหนาวอ,อ,อ,อยู่พี่น้องเลยเพราะว่าตกเป็นช่วงที่ว่า เวียดเขากินเตจอะไรมันหนาวช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองนี้ยังหนาวอยู่อันนี้เงียบกิฟต์ขดวาสิมีเพราะว่าหู้โยู้กับนี่โอ้ยโอ้ลูกเข่าพี่น้องเอ้มันบินไปแล้วตัวเมื่ไง โอ้ช่องโตมันนอนเป็นคู่เลยนี่ใส่ให้บริเืออาวุตธรรมน้ำถ้าใส่หลังนียเพราะว่าเห็นไก่ปลามาขวดก็จีใส่แล้วมันหม่มาฉันนี่ห้อยไกป่ปลาแตกพืชเถียเดียวนะเอาเลยลองอกปกปงจอแถวนีิดูเสือเห็นขาวๆแล้วเรามากิน มันมีอีสัตว์แค่นี้เขาไปสายแมันมีหอยเนี่ยเราเห็เน,นหอนยนูกินมัเน,นมเท่ากับบอลงามบอลบางง่ามไปเลยคือบอลน,นี่ก็โอ้มนจากงามบอนได้บ้างคือว่ามันอยากตายอยาก่างนี้นเลเพอเป็นหม่องที่ว่าเขาแสบใหม่ นี่ก็ไผ่เดี้ยงนอกพี่น้อง,งเอ้ยโก้วก็มานในเจ็ดไปเดือนซ้ำก็มันนี่แหละเพราะว่าเอามาพร้อมกันกำลังแตกก่อหล่อไปทักแจ่นี่ก็ไล่ลังเติบล้วก็หล่อขึ้นถึงเลยหัวชนเทียงหมนแล้ว นนลาหววยงเข้ายามมาสร้างสีลังหล่อยพี่น้องเลยยังโมเห็นถือ่อแต่ว่าสียดรแต่ช่องโตนี่มาจักยังท่าลุนบ้างไปทางไหนเนี่ยประมาณชิบก่อลังเพราะว่าใส่กับ ซาหาซาหกลังนี่แหละยามมากในประมาณสิบเอลังเลยยังไ่ได้เ่งจะถ่ายงน้ำกันแถวนี่พังงมไม่มันเลยงนี่ดินแตเกเือพงง่า,งา่าเป็นบางบอลบางบอลดินรุดใหม่อยูอ่น่อยเ้ยโอ้หมดเือหมดเตัวนี้ กตัวตัวแเฉ่ได้เป็นอุ้ยเรียบร้อยพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วนั่นนั่นนั่นทองขาววันรู่งุกโอ้ยเสฉลังถึงตัวนึงก็แค่นี้โอ้ยทองขาวหน่อยแต่นู้นหน่อยพี่น้องเอ้ยนู้นทองขาวนี่ตัวนี้แล้วตัวทำลายจะแฉลดนี่อ้าวมันมานอยู่แบบนี้อย่ามัน พอเลยตื่มมาแถมกันแถมที่สามโอ้บักขี้โอนนี่ก็ลายดีเบิ่งแถวนี่มันแถวนี่มันกัดมันจอบมดเหนื่อยจักสิได้ก้นหรือบ่าคันว่าเฮาบ่มาใส่นี่ต่อไปประมาณเดือนสองเดือนนี่ก็อยากเบิด์ตแรกเขียดนี่แมนเบิดแลายแถวนี่มันจอนี่จะเสิยหลอขึ้นนี้เลยป้าทุกคิดว่าสิเซ็ตฉันออก งามขนาดเล็กดวงนี่นะดวงเด็ดมันผมมีทางหรอกแต่ว่าเขาใส่คิดว่ามันสิผ่านแถวโพนแถวยังหะนะอ่ะหล่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ประมาณสิบกอลังนีนในประมาณสองตัวกันยังไข่ยอย่าแต่เราเงียบกิฟต์เถอะนะ เพราะว่าแท่นี้เป็นทางเก่าเนี่ยเนี่ก็บปุกถือสั่บางงามขนาดโอ้มีหนูเทียวพี่น้องเลยโอ้ยมอนคิดว่าสิบุกถึกถือมอนคิดว่าสิถึกบุ๊บถือใช่หรือวปล่าหูงามขนาดยังโมมีหนูเบบนี้ นู้นว่เทีย่ยวแล้วทางนี่มันไปทางอื่นแลหละหอ่อไปแถวนีห่ังบ่มีทางเนละแต่ว่าเาใส่ไปเลยไปถิ่มไปแถววางแถวยังมันแถวหัวฝน,นกับบถชือเห็นขาวจุดูนอยู่ Ngām kana banyan mô mi nhưng tiya. Say đàn mô khao ni mô mi. Oi. Ya mā lãi lang lâm bọt lắp nèo ngay. bọt lâm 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 bây giờ chưa bòn để đứa này chưa cứ xì lông xì nhăng này ngăn nữa là xì lông cạp bò mền đóc nẹp này mừng đứa hao há còn gì nữa okay. xếp phía nào đây? Hồng khảo. Chỉ có nó chỉ một lên ก็เป็นดีเฮ้ยแต่ที่สีเรียบร้อยหาเบื้องต่อไปยังประมาณหาลังหาลังจากสองตัวหรือตัวหนึ่งก็ถทอว่าโอเคพี่น่อยในหาแต่ก็นสมุดว่านนะแต่เขาจะไปเบื้องน้ำกัน ตอนน้ายมีตะนูทองขาวเพราะว่ามันเป็นโพนแต่เกา่าแอบผี่เป็นปลากับปลาบ,าบไไนใ่นะโอ้ยเดือดลอยพี่เนาะเห็น,นมักคาวออกหลากอยู่โอ้ใส่แถว้าเทโพนนี่เอาตลอดเออนี่ตัวใหญ่เติบมักทองขาวเนี่ยพี่เนะาะเอาแต้มที่หาถือเลี่ยนกันหลังนีู่่ถือตัวนี้แล้วไปถือยู่หันอีกห้องหนึ่งนี่เอามันมัน,มนพี่เนาะเอ้ย ถือว่าสุดยอดอยู่นู้นตองขาวขนาดรับช้ำหนี่งก็ถือว่าใหญ่อยู่เลยพอดีปันกลางออกคั่วออกสวนเท่ากับถือมาใส่น้าผะวามันกินมันเอาเลยมากระบอกนะเรียบร้อยมันมันที่ได้ถนะ้าใส่คางนั้นไลายโผล่การว่าใส่คางนี่ก็ฉีกคักเลี้ยนไปเลยนี่มาได้ใส่บ่เถียนนี้คือบางงมงงามไป งามดีเลยพี่น้องก็ทางือสิบปรเตสไหไม้กับโปหเนคือเขาถืลงกลับหลังหนึงเพราะวันโ่รเ็นมองข้ามไม้มีเขากับปรเสไบ่มองงาๆนะปรเสไบ่เรียบร้อยพี่น้องยังบ่ตายทองเขา โอ้ในเรื่องเว้ยสามลังสามตันี่ะจัดการไปก่อนนี่เรียบร้อยสองขาวทางหนึ่งแป้นเดืดเดือดอยู่สักกระทางรถไฟก็เรียบร้อยถือว่าถือก็ดีเพราะว่าพุ่นเป็นจอแถวบนบนนั้นแล้วก็ทางนั้นออเอาใส่หลัดทางปากทางเลยอ่ะเติมแถมกันแต้มที่ฮกไปหน่อยเว้ยคิดว่าสีตุ๊คิดว่าสีตุ๊บก็ยังพอได้เก็บอยู่ได้นี่หาฮกหลังนี่ครับก็ะไรสามตัวเลยนี่ อาหยบร้อยหลอไปเรื่อยๆถ้ามอยู่เลยถ้ามยังหมดยามมองวาขักๆเพราะ้าไม้สอบ่อนสบ่อนผูจ,กจักูใส่อากบจีอยู่ในหคือว่าเทวหน่แหละ เะอกี้ไกป่ปลานาอนด้แถวหนีอยู่เลยลายขนาดธ้ามาการตะแตนเลยเจอมันเลยมันปบห้องหากระปบมันต่างคนต่างตื่นอาทางได้หมายนี่บะเจ้าลงเรวไปจักเหมือน,อน,นกับหินหนอว สีแดงน้ำขื่นกับขื่นแนี่แบบนี้พี่น้องเว้ยมันได้ดิคิดว่าคือสีลงแหละมันอาจจะสป้าวางไก่แบบนี้ ัยโอ้ยโบราณอยู่แล้วเว้ยล่วงนี่แล้วคักขนาดเตอนโบราณโอ้ยชิได้ยดิคิดว่านู้นถือสนอกดินแล้วเอยู่ทางนั้นพูดอืมใเห็นขัวักวขั้วขั้วย้อนคิดว่านู้นโมเมนเอ้ายังรังสุดยังรังสุดถ่ายทางนั้นพูดหล่อไปนะ ถือว่าถือกระยาหมาันบัดนน้ถ้ากระยามาเกือบเบิดแหละแถวนี้ไล้ลูบกัดจีลูบมันพีหน่อยพอวานโมองอะ่ะอันนี้ก็ะฮับปูกใหม่ตัวนี้ตัวฮักกระเลเรือนปลายฮักกระปง,งหยอดหลายพันผสมกันผู้หญ้าหัหนาปากท่างผู ประมาณลอยสองลอยเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ทางนั้นากาว่าประกวดเด้ทางกว่างน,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 นี่ก็บประกวงปไนได้รวมๆสองสวนนี่ก็เฮกตาร์ป้ายพี่น้องเอ้เรือประมาณแปดไร่นี่แหละโอ้ยช่วยได้ทางนี้บริษายมีแต่บอนงามๆะมาบริษาย กรับห้างก็จะสิครบรอบครบับก็จังถาบึงพอเขาเลียใส่เลียบป่านี่มันงามอยู่ได้ทางนี้เลยพวนเทอเนะกรับขึ้นก่อนกายกรับพีน้องเลยคือว่าไม้ครับเนี่ยยังจะอยู่ทางนี้ นั่งสุดท้ายสุดถ้าย,ถ,ายถ่ายสุดก็ไม่ไม,นะม้นะแถวนี้นะคือว่าบอกไก่ว่านี้นะนั่โอ้นี่ขอดวางนี่เจักใส่วางได้ยูนไหนอยู่คนบวช มาถึกครับล้างสุดท้ายว่าจิได้ดิเอาสิหลอกครับไปเที่ยงก่อนเพระาะว่าลูกชายครับพอเถ่ามีเถ่าถ่ายอยู่พามาลงกระจาญสี่น 3, คนหาคนนี่แหละโอทางพื่อเที่ยงสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง ยำครับนูเดอร์ยำครับนูเดออยู่ปวดไงเปนไรไงสามตัวไปสามตัวเลยนูซ้ำนี้เนาะปวดเจ็บปวดนูอันนี้เลยฮะเด้อได้เปิดบวกจะตาย้ดอใช้สามวันสามตัวแล้วก็เอากรอบเยอะแยะมา ใช่บอดในบอดนี่นะนี่นี่นะนี่นะถพุนยัตัวผู้ทากลากกส่วนกลางนี่นี่แท้หัว,ว้อ่อนชานะสมหลังละียดสองหล,ลังนะเอีหน,น,นม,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 ม่อยี่นอนงีีนอนหนู่นคือถาว่า นูกจะาูกน <zed TC> ูกจุกลูกัวจุกมีอไรเกาจุกตกาวมีนะลินทองมานูกเจุกกะตายลูกเลย

พกโตเโตพอได้เมื o, <teaching. S 2> <Station> ่อพีผ yeah, ีโวยเมื่อผก่อนเม้าก่อนเมื่อเมื่อไปพอได้เมื่อปีงมาเบิ่งพอได้เมื่อปีกเมื่อเมื่อปีกเมื่อตอนนี้พี่น้องถือว่าได้พื่ออยู่พื่อกินอยู่พี่น้องเลยในนู้นพกโตพอได้เมื่อปีเพราะว่าเขามาหล่อแถวสวนเขาขอบใจด้วยพี่น้องขอบใจด้วยพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพราะว่าคลิปหนาพี่น้องเลยเอาสกลั๊อตไปอยู่ที่กินก่อนแบบนี้